โอ้ดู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 แอนเดียสถุนหมาโอ้ดูดูดูโอ้ดูดูดูโอ้สถุนหมาโอ้ดู
โอ้
New Bux ร้านขาย Robux rate 6 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass เปิดตลอด 24 ชั่วโมง มี 1 บาทก็เติมได้ สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ร้าน Nekobux Shop บริการรับฟาร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Skyblock โบโคโนโลบอกโลกูน Blox Fruits One Piece Legendary ไอกูน X Skyblock แล้วก็ Build a Boat King Peach Anime Fighting Simulator ขั้นต่ำการใช้บริการของร้านคือ 20 บาท ปลอดภัยแบบ 100% อย่าลืมมาใช้บริการกันที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม มันถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะโปรโมทแมพโจโจ้แนวอบิสซัสยังไงล่ะ ซึ่งแมพนี้เนี่ยชื่อว่า A Kawaii Day นั่นเองนะ ก็คุณก็รู้ไหมว่าชื่อแมพมันก็บ่งบอกแล้วนะ A Kawaii Day นะครับ ก็จะเป็นแนว Stand แนวน่ารักน่ารักโลลิโลลิใช่ไหมล่ะ ใช่ครับโลลิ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 จริงดูโลลิเป็นไง โอ้โหโลลิ โลลิ
セックスやりたいなあ。
โลลิ ไปก็มันจะมีไอ้นี่ให้ด้วยนะ จะมีธนูกับลูกค้าให้พร้อมเลยนะ แล้วก็ item drop spawn เนี่ยตอนนี้มีนิดเดียวนะ ก็ map มันน่าจะเพิ่งเปิดมั้ง เปิดวันที่ 7 เปิดวันที่ 19 เดือน 7 ครับ ถือว่าแป๊บเดียวเองนะ เดือนนี้แหละ เดือนเกือบสิ้นเดือนแล้ว ก็ item drop ก็จะมี Requiem เนี่ย 15 นาที 1 ใน 2 แล้วก็ Kawaii Arrow 30 นาที 1 ใน 1 นะ แล้วก็ D4C 15 นาที 1 ใน 2 แล้วก็ Black Ops 30 นาที 1 ใน 4 นะครับ นะ ประมาณนี้เลยคือ Stand คาวาอี้เนี่ยมีหลายตัวมากครับ ก็จะมี Bunny Girl แล้วก็ King Crimson บ้างนะ แล้วก็ Killer Queen บ้างนะครับ เนี่ยผมได้แล้วตอนแรก โอ้แม่ใหญ่ดีแท้ๆสุดยอดเลย นมหนองโพจริง <laughs> ใครอยากเล่นแบบนี้เขาจะทิ้งลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับนะจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปเลยนะ ก็ใครที่อยากเล่นเนาะเป็นอะไรเนี่ยแบบนี้บอกเลยถูกใจผู้ชายอย่างพวกเรามากนะครับ แต่ว่าก็อย่ามีอารมณ์กันอย่ามีอารมณ์กับเลโก้เลยขอละทุเรศ <laughs> ทุเรศ อย่ามีอารมณ์กับเลโก้เหมือนแอนเดนะครับไอ้เกซิดามอนคือมันจะมีบางตัวนะ คือ D4C ก็มีนะไอ้คาวาอี้ D4C อ่ะเจ๋งครับใหญ่ด้วย ไม่รู้ว่าจะโดน Roblox แบนตอนไหนเนี่ยน่าจะไม่โดนหรอกมั้งหรือไม่ก็จะโดนอบิซัสไตอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือมันมีแค่นี้แหละครับทั้งระบบนะ คือมันให้เราแบบดู Stand มั้ง Stand มันสวยดีนะจะว่าไปผมรำคาญไอแชทนี่มาเป็นนึงนะโอเคดูดิฮิงกินสันอัมเบลเลอร์เลยคือลื้อนะเนี่ยดูดิคือลื้อนะหน้าแดงด้วยหมายความว่าไงวะเขาสุ่มบ้างรับไม่ได้โอ้ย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 คลิปนี้ผมขอสัก20ไลค์แล้วกันนะครับผมนะขอน้อยแล้วแล้วทำไมผมสุ่ม Stand ไม่ได้วะผมเสียดายนะถ้า Star Platinum มันเป็นรับเป็นร่างแบบนั้นร่างคาวาอี้ด้วยนี่ผมว่าน่าจะสุดยอดมากเลยนะเว้ย สงสัยเขาขี้เกียจทำมั้งหรือว่าแบบนึกโมเดลไม่ออก Star Platinum ผมยาวไง นะใช่ความคิดกูเองอะความคิดที่เหี้ยของกูอีกอะ <laughs> สวัสดีทุกคนครับเฮ้ยผมได้ Star OVA ว่ะ Star OVA เลยนะเว้ยโอ้ยเดี๋ยวกินเงินสันอยากได้อ่ะมันมี Bunny Girl ด้วยแป๊บหนึ่งนะ Bunny Girl รู้สึกว่าได้ใหญ่พอๆกันเลยนั่นน่ะไอตัวน่ะไอเสื้อแดงอ่ะเนี่ยอย่า กูเกลียดท่า pose ว่ะ <laughs> คือลือนะ คือลือเว้ยเดี๋ยวแต่ตาไปที่นั่นมันไม่มีอ่ะโอ้โถเอ้ยเซ็งว่ะเศร้าผมเศร้าวะเหมือนแบบอ๋อ bug เหมือนแบบให้มาดูแค่ stand อะรู้สึกว่าจะไม่ใช่เน้น PVP เลยเน้นดูแบบโชว์เหมือน showcase มากกว่าโชว์นมไงใช่โชว์นมไงทุกคนก็ชอบผมก็ชอบคุณก็ชอบครับ ใครๆก็ชอบ คุณดูก็รู้แล้ว ใครๆก็ชอบครับอย่า ปึ๊บได้แล้ว Killer Queen แล้วเราดูท่าเก๊กมัน น่ารักจับเอวเขาทำไมแย่ว่ะตัวกูเนี่ยแย่จังเลยนะครับอยากได้บันนี่อ่ะบันนี่ไม่ออกเลยอ่ะอ๋อได้อะไรไม่ได้เหรอเสียบเอาเสียบเอาเสียบเอาแล้วก็หา stand นั่นกันแน่เลยบันนี่ อันนี้ดาบนะครับดาบวะบอกเลยเอาได้บันนี่กันเต็มเลยอ่ะอะไรวะอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะขอบ้างดิ ทำไมผมปักขนมไม่ได้วะ bug เหรอ มาได้แหละ อยากได้บันนี่อ่ะงือบันนี่อ่ะโอ้ตาไปน้ำไม่เอาเอาบันนี่มาจะเอาบันนี่เฮ้ยเอา Killer Queen ก็ได้ก็เนี่ยน่าดูตูดบันนี่ดิทุเรศมากเลยทำไมโมเดลเป็นอย่างงี้ปะ เราทำแค่ข้างหน้าก็พอบ้างส่วนหลังไม่ต้องทำก็ได้มันทุเรศอ่ะเนี่ยแบบเหมือนน้องคนเนี้ยเหมือนน้อง Killer Queen นะครับโมเดลเสียวมากครับสวยมากโอเคก็ map A Kawaii Day ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยละกันนะขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับผมก็ ถามว่ามันมีอะไรมากไหมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็จะมีแค่สุ่ม stand แล้วก็ตีกันนะครับหรือไม่ก็โชว์ stand กันอวด stand กันแค่นั้นเองครับเพราะว่ามันใหญ่มากนะครับขอบคุณครับผม 18 บอลชิบหายในคลิปนี้ <laughs> เจอกันครับไปแล้วเด้อ
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all.